สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง Annieee Studio กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Zombie Detective ใน EP ที่ 9 และ 10 กันแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปดูสปอยนั้น ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ จาก part ที่แล้วเมื่อนางเอกได้เห็นร่างแท้ของพระเอกทำให้เธอช็อกจนวิ่งหนีออกมาจากห้อง เธอได้กลับมานั่งคิดทบทวนเรื่องราวต่างๆ ตั้งแต่ได้เจอกัน พระเอกก็มีอะไรที่แปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาอยู่มาก เธอได้ย้อนดูคลิปครั้งที่เธอปาหมวกกันน็อกจนพระเอกสลบไป เผยให้เห็นรอยแปลกๆที่ข้อเท้า แต่ในเวลานั้นพี่เขยก็เข้ามาเรียกเธอไปกินข้าว แต่ต้องสะดุดตากับคลิปที่นางเอกเปิดอยู่ พี่เขยคิดว่านางเอกกำลังดูหนังซอมบี้ รอยตามตัวนั้นมันคือซอมบี้ชัดๆ พี่เขยได้เล่าให้นางเอกฟังว่าซอมบี้นั้นจะกินเนื้อสดๆ แต่ในสถานการณ์ที่กินมนุษย์ไม่ได้ ก็ต้องกินเนื้อสัตว์อื่นๆทดแทนกันไป ซอมบี้จะไม่รู้สึกเจ็บปวด แม้กระทั่งหัวใจก็ยังไม่เต้น ซึ่งมันสอดคล้องกับพระเอกไปซะหมดทำให้นางเอกกลัวจนแทบจะสติแตกตัดภาพไปที่สำนักงาน World King ของอีซองรก เขากำลังสงสัยกับภาพที่เห็นว่าพระเอกนั้นได้นั่งกินไก่สดอยู่ภายในห้องตอนดึกๆ แต่ลูกน้องของเขากลับบอกว่าแถวแฮนัมก็กินไก่ดิบกัน ยิ่งเนื้ออกแน่นๆเนี่ยอร่อยสุดๆไปเลย ซึ่งเขาก็คิดว่าพระเอกต้องเป็นพวกนักกินแน่ๆ แล้วบอกอีซองรกว่าทำไมไม่ลองกินก่อนจะมาถามนางเอกเธอคิดจะปรึกษาเรื่องพระเอกกับโดยอน แต่อยู่ๆพี่สาวของเธอก็โผล่มาทวงเงินค่าใช้จ่าย นางเอกพยายามบอกกับทุกคนว่าพระเอกนั้นเป็นซอมบี้ แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเธอเลย จนเธอโดนพี่สาวไล่ออกจากบ้าน แล้วบอกว่าหาเงินได้เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมา พี่สาวได้ไปหาโดยอนที่โรงพักเขาถามโดยอนว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานกับนางเอก ซึ่งโดยอนก็บอกว่าเขากับนางเอกเป็นแค่เพื่อนกัน พี่สาวเลยแกล้งพูดไปว่าแล้วถ้ามีคนมาแย่งไปล่ะ โดยอนก็แสดงอาการหวงขึ้นมาทันที และดูเหมือนว่าเพื่อนตำรวจหญิงจะชอบโดยอนอยู่เหมือนกัน เมื่อพี่สาวได้เจอกับประธานอีที่โดนขังอยู่ เธอโกรธเขาที่จะแทงนางเอก เลยดึงหูประธานอีแทบขาดทางฝั่งนางเอก เธอตัดสินใจไปหาพระเอกด้วยสภาพชุดที่มีการป้องกันอย่างหนาแน่น เพราะเธอกลัวจะโดนกิน พระเอกได้ให้เงินค่าจ้างเธอเป็นจำนวนที่เยอะมากๆ ระหว่างคุยนางเอกก็นั่งตัวสั่นด้วยความกลัว เมื่อถึงเวลากลับ เธอก็เกิดปวดท้องอย่างรุนแรงจนหมดสติไป พระเอกพยายามถอดชุดของนางเอกเลยพบว่าเธอใส่เกราะมาอย่างหนาแน่นเลยทีเดียว นางเอกตื่นขึ้นมาที่โรงพยาบาลโดยมีพี่สาวกับพี่เขยคอยดูแลอยู่ในระหว่างนั้นคุณหมอก็ได้เข้ามาบอกอาการของนางเอกว่าเธอนั้นไส้ติ่งแตกแต่หมอได้ผ่าตัดให้เรียบร้อยแล้วซึ่งหมอก็ยังบอกอีกว่าพระเอกอุ้มนางเอกมาส่งที่โรงพยาบาลแถมยังจ่ายค่ารักษาทุกอย่างให้หมดและถ้ามาไม่ทันนางเอกอาจจะตายไปแล้วก็ได้ทำให้นางเอกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากอีซองรกได้มาซื้อไก่ดิบแล้วได้เจอกับแซมเจ้าของร้านเมื่อพูดกันถึงคิมมูยองก็ได้รู้ว่าคิมมูยองนั้นเป็นสมาชิกของกลุ่มคนรักหนวดด้วยซึ่งแซมก็เคยเจอเขาแค่ครั้งเดียวเพราะเขาเป็นคนขี้อายมากเมื่อได้ดูรูปก็พบว่าในรูปนั้นเป็นรูปคิมมูยองที่หนวดเยิ้มทำให้เปรียบเทียบกับพระเอกในตอนนี้ได้ยากพระเอกได้คืนน้องหมาให้กับจุนอูและกำลังเตรียมตัวไปจากที่นี่จุนอูได้บอกกับพระเอกว่าเขานั้นชอบพระเอกมากเลยพระเอกจะกลับมาที่นี่อีกใช่ไหมทางฝั่งนางเอกก็ได้ออกจากโรงพยาบาลทั้งที่ยังไม่หายดีเธอได้มาหาพระเอกที่ห้องแต่ก็ไม่พบใครเจอก็แต่โทรศัพท์ที่พระเอกลืมทิ้งไว้ตัดภาพไปในขณะที่พระเอกอยู่บนรถทัวร์กำลังจะไปที่ไหนสักแห่งได้มีตำรวจเพื่อนของโดยอนขึ้นมาตรวจหาคนร้ายเมื่อได้ดูบัตรประชาชนของคิมมูยองก็พบว่ารูปไม่ชัดเมื่อทุกคนเริ่มสงสัยนางเอกก็เข้ามาพอดีเพราะเธอได้ตามหาพระเอกจากข้อมูลที่พระเอก search หาในโทรศัพท์แล้วก็ตามมาเมื่อตำรวจเห็นว่าเป็นเถ้าแก่ของนางเอกพวกเขาก็ได้ปล่อยตัวพระเอกไปทั้งคู่ได้มากินเครื่องในที่ร้านของโบราตอนแรกโบราก็สงสัยเพราะเธอจำพระเอกได้ว่าเคยมาเต้นที่หน้าร้านแล้วยังแอบกินเครื่องในสดในร้านด้วยแต่นางเอกก็ได้แก้ตัวไปว่าพระเอกกำลังปลอมตัวสืบข้อมูลอยู่พระเอกได้เล่าถึงตอนที่เขาตายแล้วตื่นขึ้นมาในสภาพซอมบี้เขานั้นตกใจสุดๆรู้สึกเหมือนเดินไปเท่าไหร่ก็ไม่มีจุดหมายปลายทางนางเอกเลยบอกพระเอกว่าเธอจะช่วยตามหาอดีตของเขาเองแล้วก็ได้ตกลงกันว่าพระเอกจะยอมรับนางเอกกลับมาทำงานนักสืบด้วยกันอีกครั้งเมื่อเริ่มทำงานวันแรกนางเอกได้จัดการเรื่องอาหารการกินทุกสิ่งอย่างให้กับพระเอกอย่างเรียบร้อยและดูเหมือนทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีเลยทีเดียวแต่ด้วยความพูดเยอะพูดเก่งพูดไปเรื่อยเธอเลยถามพระเอกในสิ่งที่สงสัยมานานว่าพระเอกนั้นอึหรือเปล่าพระเอกเลยไล่นางเอกไปแจกใบปลิวแล้วก็บ่นว่าอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่าจริงๆจากนั้นพระเอกก็ได้ออกไปข้างนอกระหว่างทางก็ได้เจอกับอีซองรกที่เข้ามาชวนพระเอกเตะบอลโดยความรำคาญพระเอกจึงเตะลูกฟุตบอลออกไปนอกโลกซองรกพยายามวิเคราะห์ใบหน้าของพระเอกแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจแล้วรีบเดินออกมา ภาพตัดไปที่โรงพัก ตำรวจได้สืบค้นประวัติของคิมมูยอง เพื่อจะไปขอบคุณเรื่องที่พระเอกช่วยสืบคดีจนสำเร็จ ที่สำนักงานนักสืบเวิลด์คิง โบราได้เข้ามาด้วยความหน้าตาตื่น เพราะมีใครบางคนเตะบอลไปโดนกระจกร้านของเธอ จังหวะนั้นอีซองรกก็เข้ามาเห็นฟุตบอลของเขา เลยขอบคุณโบราที่เอามาคืน ทำให้โบราเข้าใจว่าอีซองรกคือคนที่เตะบอลไปโดนร้านของเธอ เธอโกรธมากเลยเจาะบอลของเขาจนฟีบ แล้วก็สะบัดบ๊อบออกมา ทางพระเอกได้สั่งตัดชุดใส่จนหล่อเนี้ยบ ในระหว่างที่เดินทางกลับบ้าน ทุกสายตาจับจ้องมาที่พระเอกด้วยความตกตะลึง ส่วนนางเอกที่กำลังแจกใบปลิว เธอได้เจอกับจุนอูและเพื่อนๆ เธอเลยพาเด็กๆไปเล่นเกมในห้าง ในระหว่างที่เล่นเกมยิงซอมบี้ทำให้นางเอกคิดถึงพระเอกขึ้นมาจนเล่นต่อไม่ได้ เธอบอกเด็กๆว่าจะยิงพวกเขาทำไม แค่เดินเขาก็ลำบากจะแย่ พวกเขาแค่อยากจะอยู่รอด เด็กๆนี่ถึงกับเป็นงง โดยยอนได้มาหาพระเอกที่สำนักงาน แต่ไม่มีใครอยู่ เขาเลยโทรหานางเอก เมื่อรู้อย่างนั้น นางเอกเลยรีบกลับทันที ทางฝั่งพระเอกเมื่อกลับถึงห้องก็ได้เจอกับโดยอน และโดยอนก็ได้ถามกับพระเอกว่า คุณคือคิมมูยองตัวจริงหรือเปล่า และ Zombie Detective EP 9 และ 10 ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ